สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะหวานก็จะสรุปนะคะเป็นการตีความความสัมพันธ์ของตัวละครหลักในธารธารารักนิรันดร์นะคะก็มาพูดคุยกันสนุกสนุกค่ะสำหรับตัวละครที่หวานจะเน้นเป็นพิเศษก็จะมี4ตัวละครนะคะนั่นก็คือไว้เจ้าพระเอกของพวกเรานะคะแล้วก็เพยเหยียนพระรอง1ค่ะรวมทั้งชุยเหลียงพระรอง2แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้หญิงนะคะเจียงฉือค่ะนางเอกของพวกเรานั่นเองนะคะมาพูดถึงทางด้านว่าอารมณ์กันหน่อยนะคะทั้งเว่ยเจ้าเองนะคะซึ่งรับบทโดยคุณเหลินเจียหลุนค่ะเพยเหยียนรับบทโดยคุณชีเจิงซีนะคะชุยเหลียงรับบทนี้โดยคุณเกาหานแล้วก็เจียงฉือก็คือหลี่หลันตี้นั่นเองนะคะ4คนนี้นะคะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นอารมณ์เดียวกันนั่นก็คือทุกคนเนี่ยอยากจะมีอิสระแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะแต่ว่าวิถีชีวิตของแต่ละคนนั้นต่างก็แหมแตกต่างกันโดยสมบูรณ์ค่ะสำหรับเว่ยเจ้าพระเอกของพวกเรานั้นนะคะถามว่าเขาได้ฆ่านางเอกไปกี่ครั้งนะคะก็ต้องบอกเลยว่าฆ่าไป3ครั้งเพื่อนๆบางคนอาจจะงงว่าอะไรแอดวานก็ยังไม่ตายนี่นาทำไมใช้คำว่าฆ่าก็คือการที่พระเอกของเราเอามีดเสียบนั่นแหละก็เรียกว่าการฆ่าเจียงฉือแล้วเพียงแต่ว่าคนที่โดนฆ่าไม่ตายเท่านั้นเองนะคะซึ่งในตอนนั้นคือเหมือนกับคนแปลกหน้าเลยนะคะเว่ยเจ้ากับเจียงฉือนั้นไม่รู้จักกันค่ะแล้วก็ตัวของเว่ยเจ้าก็ไม่ได้คุ้นเคยอะไรกับทางเจียงฉือเลยเพราะฉะนั้นการเจอกันแล้วเขาจะโหดร้ายทุกครั้งที่เจอกับเจียงฉือในช่วงแรกเนี่ยก็ถือได้ว่าตามหลักเหตุผลแล้วพวกเขาเจอกันด้วยลักษณะที่เป็นศัตรูกันค่ะแต่ทีนี้นะคะแม้ว่าเราจะแบบจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าก็พวกเขาไม่รู้จักกันจะให้พวกเขาเป็นศัตรูกันไปเลยได้ไหมนะคะเราก็ต้องมาดูถึงโอกาสที่พวกเขาจะพัฒนาเป็นเพื่อนกันนะคะน้อยมากค่ะเพราะว่าอย่างที่พวกเรารู้ว่าเจียงฉือนั้นไปเป็นตัวขัดขวางภารกิจนะคะปฏิบัติการของกลุ่มของเว่ยเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้นแหมเว่ยเจ้าเห็นนางเป็นศัตรู 100% เลยนะคะแล้วก็โอกาสที่จะพัฒนามาเป็นเพื่อนนั้นน้อยมากเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเจียงฉือของพวกเราก็มี character ซึ่งในนิยายก็ตั้งเอาไว้เหมือนกับว่าต้องเป็นผู้หญิงที่ฉลาดแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีความสดใสมองโลกในแง่บวกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือแม้ว่าคนคนนี้จะฆ่านางไปถึง3ครั้งด้วยกันนะคะแต่ว่าตัวของนางเอกนั้นตั้งใจว่าเดี๋ยวนางจะแบบโอ้ยฆ่าเขากลับบ้างจะทำให้สะสมเลยอะไรประมาณนี้นะคะแต่แล้วในที่สุดนะคะความยังไงดีด้วยความโชคร้ายประวัติชีวิตของเว่ยเจ้าอะไรต่างๆนานาแล้วก็สถานการณ์ที่ยากลำบากของเหล่าประชาชนชาวเยี่ยลั่วรวมทั้งเมืองเยี่ยลั่วเองด้วยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็ต่อมานางเอกของพวกเรารู้ค่ะก็ตัวของ คนนะคะที่เป็นแบบประชาชนของเยี่ยลั่วนั้นพวกเขาได้อยู่ในสถานะที่เรียกว่าเป็นทาสของ ชาวต้าเหลียงอยู่นะคะก็อย่างที่พวกเรารู้กันว่าจักรพรรดิของต้าเหลียงนั้นใช้แผนใช้ทริคอะไรแบบนี้ในการที่จะทำให้มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องได้นะคะคือเอาชาวเย่ลั่วมาเป็นทาสของเขาได้อะไรประมาณนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่านะคะในตอนนี้ฉากทุกฉากนี้ไปอยู่ที่เย่ลั่วก่อนแล้วก็ผู้ที่เป็นผู้อาวุโสของเผ่าเย่ลั่วนั้นนะคะพอรู้ว่าเป็นเว่ยเจ้าจากต้าเหลียงเนี่ยพวกเขาก็มีความรู้สึกที่ไม่ดีกับเว่ยเจ้าทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งณจุดนี้นะคะเจียงฉือเองเป็นผู้ที่แบบรู้ความจริงเกี่ยวกับว่าเว่ยเจ้าเป็นใครเว่ยเจ้าต่อสู้เพื่ออะไรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็กลายเป็นว่าเว่ยเจ้าเองแล้วก็เจียงฉือเองก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็มีความคุ้นเคยต่อกันนั่นเองค่ะก็เข้ามาสู่จุดสมดุลนะคะก็เรียกได้ว่าไม่อยู่ในฐานะของศัตรูแล้วค่ะเมิดมาเรื่อยๆจนเป็นเพื่อนร่วมทางแล้วก็มาเป็นเพื่อนร่วมใจเพื่อนแบบผ่านความเป็นความตายจนกระทั่งตกหลุมรักกันนะคะก็เจียงฉือนั้นตกหลุมรักเว่ยเจ้านะคะซึ่งมีชื่อจริงว่าเฉียวอูเฉียนั่นเองในเรื่องค่ะณจุดนี้นะคะตัวของ นางเอกเองก็เรียกพระเอกน่ารักเนาะไอ้เจ้าแมวอะไรประมาณนี้นะคะไอ้แมวไร้ความรู้สึกบ้างไอ้แมวไร้หน้าบ้างอะไรก็ว่าไปค่ะแต่อย่างน้อยนะคะเจ้าแมวตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้วก็คือเจียงฉือนั้นยึดมาเป็นของตัวเธอเองนะคะเพียงแต่ว่านางเอกเองของเรื่องนี้ก็น่าสงสารนางอยู่เนาะเพราะว่าไม่มีผู้ชายคนไหนที่แบบคือผู้ชายสองคนเนี้ยคือพระรองหนึ่งกับพระเอกเนี่ยไม่มีผู้ชายคนไหนที่แบบจัดนางเอกของพวกเราไว้เป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งในชีวิตของพวกเขาเลยนะคะก็อยู่ที่ว่านางเอกของพวกเรานั้นจะยอมรับนะคะในปณิธานแล้วก็การดำเนินชีวิตของใครเป้าหมายของใครมากซึ่งก็แน่นอนว่าเจียงฉือก็มีความเมตตาเนาะก็เลยแบบมีปณิธานเดียวกันกับทางเว่ยเจ้านั่นเองนะคะส่วนทัศนคติของเพยเหยียนที่มีต่อเจียงฉือนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจากเว่ยเจ้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการช่วยชีวิตของเพยเหยียนตั้งแต่แรกนะคะในตอนที่แบบไม่เคยรู้จักเจียงฉือมาเลยไม่เคยอะไรเลยเนี่ยณจุดนั้นก็คือเจียงฉืออาการจะแบบจะตายแล้วเรียกได้ว่าบาดเจ็บสาหัสนะคะจากการ ฆ่าของเว่ยเจ้านี่แหละค่ะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะสิ่งที่เพ่ยเหยียนนั้นก็ทำอย่างเมตตากรุณาภายนอกออกมาให้กับเจียงฉือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการดูแลอาหารเสื้อผ้าไปจนถึงค้นหายายากๆต่างๆอะไรแบบนี้นะคะมันก็เหมือนกับว่าคือเขาก็ดีก็ไม่ได้ว่าไม่ดีเพียงแต่ว่ามันก็มีจุดประสงค์แอบแฝงเพราะว่าเขาก็แบบมั่นใจว่าเจียงฉือเป็นคนผู้เดียวที่ได้เห็นหน้าตาของหัวหน้านะคะของกลุ่มที่จะทำการ ฆ่าเถิงลุยในตอนนั้นนะคะแม้กระทั่งนะคะในฉากที่เพ่ยเหยียนเองได้เข้าไปในพระราชวังเพื่อไปขอยาวิเศษซึ่งมีแค่เม็ดเดียวด้วยแล้วก็ต้องมาแย่งกับองค์ชาย3อีกคนหนึ่งนะคะซึ่งเมียพระสนมองค์ชาย3นั้นก็ป่วยต้องใช้ยาอันนั้นอะไรแบบนี้นะคะซึ่งก็ทำให้เราได้เห็นว่าเพ่ยเหยียนถึงแม้ว่าเขาจะมีจุดประสงค์ในการที่แบบจะช่วยเจียงฉือโน่นนี่นั่นแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขาก็ช่วยไงมันก็ไม่สามารถจะ ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ว่าเขาก็เป็นคนดีนะ สำหรับเพ่ยเหยียนนะคะเพียงแต่ว่าเขาก็เป็นคนมีภาระนั่นเองค่ะแต่ว่าสิ่งที่เพ่ยเหยียนทำมันไม่ได้สร้างความอบอุ่นหัวใจให้เจียงฉือนะคะแต่ว่าสิ่งที่ทางด้านเว่ยเจ้านั้นปฏิบัติต่อผู้อื่นเนี่ยมันทำให้เจียงฉือรู้สึกว่ามันใช่นะคะเจียงฉือเองเป็นผู้ที่คอยให้ความอบอุ่นนะคะกับเหล่าผู้ชายนั่นเองในเรื่องของกำลังใจการมองโลกในแง่ดีนะคะแล้วก็การเหมือนกับว่า แบบช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่าอะไรแบบนี้นะคะแต่เจียงฉือเนี่ยก็ไปแบบเหมือนกับต่อจิ๊กซอว์แล้วก็รู้เห็นถึงการที่เพ่ยเหยียนนั้นไม่ได้มีจิตใจที่แบบดีต่อชาวเยี่ยลั่วไงไม่ได้เป็นไม่คือดีกับนางก็จริงดีมากๆแต่ว่าไม่ได้เผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นๆด้วยอย่างประชาชนผู้บริสุทธิ์นะคะสิ่งนี้ก็ทำให้ได้ตั๋วพระรองไปก็แล้วกันนะคะส่วนทางด้านของนางเอกนั้นถามว่าปิ๊งใครนะคะถ้าเป็นรูปร่างหน้าตาก็ต้องปิ๊งเว่ยเจ้ามาตั้งแต่แรกนะคะเพราะว่าชาวเยี่ยลั่วนั้นโอ้โหทั้งหญิงทั้งชายบอกเลยว่าสวยหยาดฟ้ามาดินนะคะลอยมาเลยค่ะอย่างเว่ยเจ้าเองก็สวยแบบผู้หญิงผสมผู้ชายนะคะคือเดินแบบเดินลอยๆมาเลยเหมือนเทพบุตรเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวของนางเอกนั้นก็จะตะลึงหลายๆครั้งที่ได้เห็นพระเอกเนาะโดยเฉพาะที่บรรยายไว้ในนวนิยายต้นฉบับนะคะแต่สำหรับเวลาที่เราดูกันผ่านหน้าจอเนาะคุณเหรินเจียหลุนกับคุณฉีเจิงซีเนี่ยเขาก็กินกันไม่ลงนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทีมพระเอกแล้วก็ทีมพระรองด้วยนะคะก็หลายๆท่านก็แบบโอ้โหค่ะแบบดีอะดูละครแบบนี้ก็ดีนะคะ <laughs> คือมีแต่หล่อๆนั่นเองนะคะทีนี้นะคะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งค่ะที่นางเอกนั้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะแต่ว่าเขาเป็นพระรองเบอร์2นั่นเองแล้วก็คนรักคนแรกของเขาก็ไม่ใช่เจียงฉือแต่ว่าต่อมานะคะหลังจากที่เขาตัดใจเรียบร้อยทุกอย่างแล้วไปจากแม่นางตงเนี่ยคือความรักของชุยเหลียงที่มีต่อเจียงฉือนั้นนะคะชัดเจนมากๆเลยนะคะเพียงแต่ว่านะคะเขานั้นก็แบบคือยังไงดีคือเขาเองเนี่ยก็มีเรื่องราวที่เป็นภาระในจิตใจของเขาอยู่เนาะแล้วเขาทำงานให้กับเพ่ยเหยียนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือคอยเตือนเพ่ยเหยียนว่าอย่าแบบอย่าใช้เจียงฉือเป็นหมากเลยปล่อยนางไปเถอะอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งณจุดนี้นะคะก็ตัวของชุยเหลียงนั้นก็มองอยู่ห่างๆเพราะว่าเขาก็รู้ว่าผู้หญิงนั้นก็แบบไปรักไว้เจ้าอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในโลกแห่งอารมณ์อันพัวพันของทั้ง4คนนี้นะคะเว่ยเจ้าเองอยู่ในประเภทของผู้ชายที่ก็ไม่ได้เลวค่ะแล้วก็แต่เป็นลักษณะที่ไม่มีผู้หญิงคนไหนรักเขานะคะสำหรับเว่ยเจ้าเพราะว่าชื่อเสียงที่มันโด่งดังไปทั่วใต้หล้าก็คือเขาเป็นคนที่โหดเหี้ยมมากเลยนี่สำหรับเว่ยเจ้าถึงแม้ว่าจะหล่อเหมือนเทพบุตรแต่ก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่รักเขานะคะในขณะที่เพ่ยเหยียนเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีอำนาจนะคะแล้วก็เข้าใจในเรื่องของความรักแล้วก็ความเสน่หาด้วยนะคะแต่ว่า เขานั้นก็คือมีจุดประสงค์อยู่ตลอดเวลาอันดับหนึ่งของเขาคืออำนาจนั่นเองนะคะแล้วก็การดูแลตระกูลเผยให้ปลอดภัยแล้วก็รุ่งเรืองนั่นเองค่ะส่วนชุยเหลียงนั้นเป็นประเภทเหมือนผู้ชายแบบยางอะไหล่นะคะคือเป็นแบบ ไอเดียอะหายากในความเป็นจริงแล้วนะคะ <laughs> คือชุยเหลียงพร้อมนะคะพร้อมที่จะให้เจียงฉือใช้ได้ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าก็คือยังไม่สามารถจะก้าวมาอยู่ข้างหน้าเป็นเบอร์หนึ่งได้นะคะก็เป็นยางอะไหล่ไปก่อนรอวันที่ล้อพังซึ่งล้อหลักก็คือทางด้านพระเอกเนาะหลังจากพระเอกไปแล้วเดี๋ยวชุยเหลียงก็ดูแลให้นะคะสำหรับเจียงฉือนั่นเองค่ะแล้วก็ต้องเน้นอีกทีว่าในนวนิยายต้นฉบับก็เจียงฉือก็ไม่เคยตกหลุมรักชุยเหลียงเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็มีเพียงแค่เป็นหลักข้างเดียวเท่านั้นเองนะคะทีนี้เรามาแนะนำนะคะมาดูผู้คนรอบๆนะคะรอบๆตัวของตัวเอกทั้ง4ข้างต้นที่หวานได้พูดไปแล้วนะคะเอาล่ะอย่างเช่นบทของอันเฉิงนะคะซึ่งรับบทโดยคุณจูเหยียนปิงค่ะแล้วก็บทของทงหมินซึ่งรับบทโดยฉูลุยห้าวนะคะซึ่งเป็นมือซ้ายขวาของเพ่ยเหยียนนะคะก็หล่อทั้งคู่เลยเนาะแล้วก็มีตัวละครอี้เฟยนะคะซึ่งรับบทนี้โดยคุณเจ้าหัวหัวค่ะก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่หล่อเหลาของเว่ยเจ้าพระเอกของพวกเรารวมทั้งนะคะอี้เหลียนนะคะรับบทโดย น้องจางอี้ฉินนะคะก็เป็นผู้หญิงของเย่ลั่วที่สวยมากๆค่ะเป็นผู้พิทักษ์ลับของเว่ยเจ้านะคะแล้วก็ในนวนิยายต้นฉบับนะคะตัวของอี้เหลียนเนี่ยหลงรักเว่ยเจ้านะคะเพื่อนๆแต่ว่าในละครก็มองไม่ค่อยออกเนาะในละครไม่ค่อยเห็นจุดนั้นนะคะก็เหมือนกับว่าอี้เหลียน ทำหน้าที่ของนางไปอะไรประมาณนี้ในส่วนของละครแต่ว่าในนิยายเนี่ยก็คือหลงรักเว่ยเจ้าค่ะทีนี้นะคะในส่วนของแม่นางตงเจี้ยนนะคะซึ่งรับบทโดยเฉาเฟยหลันนะคะสวยเนาะเฉาเฟยหลันสวยมานานแล้วนะคะเล่นมาหลายเรื่องแล้วด้วยค่ะซึ่งตัวละครตัวนี้นะคะชอบชุยเหลียงค่ะแล้วก็ตัวละครหงเจียอีกตัวหนึ่งนะที่รับบทโดยคุณเหยาฉือนะคะคุณเหยาฉือคนนี้ตัวละครตัวนี้นะคะหงเจียเนี่ยรักวี่เหลียนค่ะเพื่อนๆซึ่งณจุดนี้นะคะก็ในละครจะชงคู่นี้มากกว่าใช่ไหมก็น่าจะไม่รู้ว่าลงเอยกันได้ไหมแต่ว่าทีมของเยี่ยลั่วเนี่ยเสียชีวิตหมดเลยนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นมันไม่มีความหวังอะไรอ่ะสำหรับในตัวของนวนิยายต้นฉบับนะคะก็คืออี้เหลียนก็คือเสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นแล้วถ้าเกิดในเวอร์ชันละครเนาะจะเหลือชีวิตใครของกลุ่มแบบที่ทำงานให้เว่ยเจ้าบ้างก็คงจะเป็นอะไรที่ดีไม่น้อยนะคะ <laughs> ก็รอลุ้นกันแล้วกันนะคะทีนี้ทางด้านของสหายของกลุ่มเว่ยเจ้าอันนี้ก็บอกแล้วเนาะไปกันหมดนะไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยว ทางด้านของเสี่ยวอี้เจียก็เสียชีวิตไปตั้งแต่แรกเลยนะคะนี่คือพี่สาวของเว่ยเจ้าซึ่งรายละเอียดของตัวละครตัวนี้ต่างกันในส่วนของนิยายกับส่วนของละครนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะตัวละครเชี่ยเชอเองนะคะก็ในรายละเอียดที่เป็นอารมณ์นะคะของเชี่ยเชอองค์จักรพรรดิที่มีต่อเว่ยเจ้านี่ก็จะแตกต่างกันไปแบบคนละโลกเลยสำหรับในนวนิยายต้นฉบับกับในละครนะคะส่วนทางด้านของเพ่ยเหยียนกับเว่ยเจ้านะคะเปรียบเทียบความดีความอะไรแล้วพวกเขาพอๆกันเพื่อนๆเพราะว่าบอกแล้วถ้าให้มุมมองยังไงดีล่ะมันต้องมุมมองรักใต้หล้าไหม ถ้าเพื่อนๆจะใช้แบบพระเอกต้องเป็นฮีโร่โคตรๆคุ้มครองคนทั้งโลกทั้งใต้หล้าอะไรแบบนี้ก็ต้องนั่นแหละเว่ยเจ้าก็ได้ตั๋วพระเอกไปเรียบร้อยเพราะว่าเพ่ยเหยียนเขารักเฉพาะตระกูลของเขาอะไรเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากท่านแม่ด้วยนะคะใช้คำว่ากลัวเป็นลูกชายที่กลัวแม่แต่ว่าหลังจากที่เขาได้คือบอกอีกทีนึงรายละเอียดมันต่างกันเนาะในนิยายบอกเลยว่าเพ่ยเหยียนเขาได้รับอำนาจเขาเป็นมหาเสนาบดีตั้งแต่แบบตั้งนานไปแล้วอะถ้าเทียบกับในละครเนาะตอนที่แบบประมาณ15หรืออะไรเงี้ยเขาควรจะได้แล้วแล้วหลังจากนั้นเขาถึงจะมีพลังนิดหน่อยที่จะ มางัดกับแม่ของเขานะคะแต่ถามว่าชนะไหมก็ไม่หรอกเขาก็เกรงใจแล้วก็กลัวแม่เขาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะตัวละครเพ่ยเหยียนเองก็เป็นตัวละครที่เขามีความกดดันแล้วก็มีความหดหู่ใจอยู่ตลอดเวลานะคะเขานั้นต้องแบบเหมือนกับละทิ้งความรักที่เขามีต่อเจียงฉือเนี่ยก็หลายครั้งเหมือนกันนะคะแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งพอเขาห่างออกไปแล้วพอเขาว่างๆเหมือนกับแบบมีช่วงเวลาว่างจากการเดินแผนในการชิงอำนาจของเขาเนี่ยเขาก็จะคิดถึงนางเอกของพวกเรานะคะเอาตั๋วพระรองไปไม่เป็นไร <laughs> ทีนี้นะคะก็เอาเป็นว่านะคะด้วยความพัวพันทางด้านอารมณ์ของทุกคนเนี่ยค่ะมันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดหลักที่พวกเขาเหมือนกันนะคะนั่นก็คือทุกคนต้องการอิสรภาพทุกคนอยากจะมีอิสระเสรีในการใช้ชีวิตนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปดั่งที่หวังหรอกค่ะจนกระทั่งไปจนถึงจุดจุดหนึ่งนะคะของการเดินทางปลายทางของชีวิตเนี่ยก็แล้วแต่ว่าพวกเขานั้นจะยังคงมีลมหายใจที่จะได้ทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการหรือเปล่านั่นเองนะคะเอาละค่ะตอนนี้เรื่องราวก็กำลังนัวๆเลยนะคะนางเอกของพวกเราก็ต้องการจะสืบให้ได้ว่าใครนะเป็นผู้ที่ฆ่าท่านพ่อของเขาก็คือฉีอ๋องนั่นเองนะคะเพ่ยเหยียนเองก็โอ้โหอยากจะแต่งงานกับนางเอกสุดฤทธิ์ค่ะเพราะว่ายิ่งรู้ว่านางเอกเป็นลูกของฉีอ๋องด้วยนะคะก็ยิ่งจะทำให้เขาแบบ ได้สมหวังทั้งเรื่องของอำนาจแล้วก็ได้สมหวังทั้งเรื่องของความรักอะไรแบบเนี้ยเขาเลยพยายามใหญ่เลยนะคะแต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นรักเว่ยเจ้าไปซะแล้วเนาะเพราะฉะนั้นนางเอกก็ไม่มีทางที่จะมายอมเพ่ยเหยียนง่ายๆนะคะยกเว้นมันก็จะมีฉากที่น่าหยุมหัวนางเอกก็คือฉลาดก็จริงแต่ว่าเข้าใจผิด ความ คำว่าฉลาดมันก็ไม่ได้แบบว่า ถ้าเกิดมีข้อมูลที่ผิดเนี่ยมันก็ทำให้เดินทางผิดได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะต้องกลับมาเรื่อยๆจนกระทั่งคลายปมไปได้นะคะแล้วก็ไปจนถึงจุดที่พระเอกของพวกเราก็ bye bye ไปกับตัวโกงที่โคตรโกงที่สุดของเรื่องก็คือท่านจักรพรรดิเชียเชอร์เนี่ยแหละนะคะแต่ว่าในเวอร์ชันละครเดี๋ยวพวกเราต้องมาลุ้นกันเนาะก็พูดให้เพื่อนๆทุกคนได้จัดเตรียมใจเอาไว้ก่อนนะคะถ้าเกิดในเวอร์ชันละครพระเอกของพวกเราไม่ตุยไปก็ไม่เสียชีวิตไปก็ถือได้ว่าเป็นกำไรนะคะแต่ว่าถ้าเสียชีวิตไปก็คือก็ดำเนินไปตามนวนิยายต้นฉบับก็ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบว่าฟูมฟายเสียใจอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันต้องไปอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะนี่หลายคนก็ถามมาว่าเมื่อไหร่นะคุณเหรินเจียหลุนจะแบบรับเล่นแบบจีน costume โบราณที่แบบจบแบบ happy อ่ะ happy ending สุดๆน่ะคือไม่ต้องมาลุ้นในละคร ว่า จะพลิกโผไหมจากนวนิยายต้นฉบับนะคะก็มีหลายๆคนก็แบบก็ลุ้นอยู่นะคะก็หวานก็ว่าน่าจะมีแหละเพราะว่าคุณเหรินเจียหลุนเองก็ยังอายุยังน้อยอยู่นะคะโลดแล่นในวงการบันเทิงให้พวกเราได้ดูอีกหลายๆเรื่องเลยหวานว่าต้องมีบ้างแหละที่จีน costume โบราณแบบจบแบบที่ไม่ต้องเปิดประตูเปิดหน้าต่างแล้วยิ้มอะไรแบบนี้มันต้องมีนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ